เล่าเขย่าโลกสวัสดีค่ะ เก็บมานาน 77 ปี จีนเผยเอกสารลับครั้งประวัติศาสตร์ ตอกย้ำให้โลกรู้ว่าสงครามเป็นสิ่งไม่ควรเกิดขึ้น ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันตอนนี้นะคะ แล้วก็ยังมีความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ส่อเค้าจะบานปลาย โลกก็กำลังเฝ้าจับตามองการยกระดับการตอบโต้ค่ะ เมื่อจีนเนี่ยอยากมีนโยบายจีนเดียว แต่ทว่าถ้าหากว่าจีนอยากมีนโยบายจีนเดียวนะคะ จีนก็คงจะยังไม่ทำอะไรรุนแรงกับไต้หวันค่ะ เพราะว่าไต้หวันเนี่ยมันก็เป็นเพียงเกาะเล็กๆนะคะ ถ้าหากว่าจีนจะทำเนี่ยก็คงทำได้ไปนานแล้วค่ะ จากอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีค่ะ แต่ว่าที่น่าจับตาก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐค่ะที่เลวร้ายลงไปทุกที และนอกจากสหรัฐแล้วยังมีประเทศที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอย่างยาวนานค่ะ อย่างญี่ปุ่นนั่นเอง สัปดาห์ที่แล้วค่ะ จีนเขาเพิ่งจัดงานรำลึกครบรอบ 77 ปีที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งสื่อของทางการจีนค่ะ ก็ตีพิมพ์บทความเรียกร้องให้ญี่ปุ่นยอมรับความเป็นจริงทางด้านประวัติศาสตร์จากการรุกรานของญี่ปุ่นด้วย สำนักข่าวซินหัวค่ะได้รายงานจากหอนิทรรศการหลักฐานการก่ออาชญากรรม โดยหน่วยปฏิบัติการ 731 ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ในนครฮาบินมณฑลเฮยหลงเจียง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนค่ะ ซึ่งได้เผยแพร่ม้วนเอกสารม้วนหนึ่งที่บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยสงครามเคมีของญี่ปุ่นเอาไว้ครบถ้วนค่ะ โดยหน่วยสงครามเคมีของญี่ปุ่นในจีนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าหน่วยปฏิบัติการ 516 เป็นหน่วยที่ถูกจัดตั้งขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 1939 ก็คือสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง กองทัพญี่ปุ่นค่ะ เขาก็มาตั้งอยู่ที่เมืองฉีฉีฮาเออร์ของมณฑลเฮยหลงเจียง เพื่อวิจัยแล้วก็พัฒนาสารพิษและอาวุธเคมีร้ายแรงสำหรับใช้ในสงครามค่ะ นี่นับว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยดังกล่าว ต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันครบรอบ 77 ปี สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงคราม แล้วก็ถือว่าเอกสารชิ้นนี้ค่ะ เป็นเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับการทำสงครามในอดีตเลย หน่วยปฏิบัติการ 516 ค่ะ ก็เน้นไปที่การวิจัยแล้วก็พัฒนาสารพิษเป็นหลักค่ะ อย่างเช่น แก๊สมัสตาร์ดที่มีฤทธิ์กัดกร่อน สารเลวิไซต์ที่กัดกร่อนได้อย่างรวดเร็ว ก๊าซกรดคลอริกที่ทำให้ขาดอากาศหายใจได้เป็นต้น และภายในม้วนเอกสารค่ะยังบันทึกชื่อจริงแล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคล ของสมาชิกประจำหน่วยปฏิบัติการ 516 จำนวน 414 คนเอาไว้ด้วย จินเฉิงหมิน ภัณฑารักษ์ของหอนิทรรศการบอกว่าม้วนเอกสารนี้มีความยาวถึง 237 หน้าค่ะ จัดทำขึ้นราวปี 1945 หรือเมื่อ 77 ปีที่แล้ว บันทึกรายละเอียดเอาไว้อย่างชื่อวันเดือนปีเกิด ทะเบียนบ้านแล้วก็ประเภทหน้าที่ของสมาชิกทั้ง 414 คนอย่างละเอียดเลย รวมถึงที่อยู่อาศัยของญาติความสัมพันธ์ ตลอดจนข้อมูลอื่นๆอีก ซึ่งเป็นการเปิดเผยขนาดบุคลากรยศ แล้วก็ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์พื้นฐานอื่นๆของหน่วยปฏิบัติการ 516 เช่นเดียวกับสงครามชีวภาพ สงครามเคมีของญี่ปุ่นค่ะ ที่เป็นอาชญากรรมระดับชาติที่ไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า มีแบบแผนเป็นระบบ แล้วก็แน่นอนค่ะละเมิดศีลธรรมสากลและหลักความผิดชอบชั่วดีของมนุษย์ จินเฉิงหมินกล่าวโดยบอกว่าสมาชิกหลักของหน่วยปฏิบัติการ 516 นี้ เป็นทหารอาวุโสแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจากโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาลทหารค่ะ การเปิดเผยเอกสารนี้มันตอกย้ำความโหดร้ายของสงครามที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ควรจะนำมาใช้ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างชาติมหาอำนาจในโลกขณะนี้ ว่าสิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกควรจะต้องเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าใครร้ายกาจกว่าใคร หรือว่าใครจะมีอาวุธพลังทำลายล้างสูงกว่าใคร แต่ว่าต้องเรียนรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะป้องกันไม่ให้โลกนี้เกิดสงครามที่จะนำพาไปสู่ความเสียหายและหายนะนั่นเอง เหมือนกันค่ะย้อนกลับมานะคะว่า ครั้งหนึ่งนะคะเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าประธานาธิบดีรัสเซียนะคะพันธมิตรของจีนเนี่ยเคยระบุเอาไว้ในการประชุมสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ ประธานาธิบดีปูตินนะคะ พูดเอาไว้ว่าสงครามนิวเคลียร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเขาพูดเอาไว้1 สิงหาคมค่ะเดือนเดียวกันกับที่จีนจัดงานนี้เลยประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินพูดว่าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นจะไม่มีใครชนะเลยและไม่ควรมีใครเริ่มสงครามนิวเคลียร์ด้วยโดยผู้นำรัสเซียแสดงความเห็นดังกล่าวในจดหมายถึงผู้เข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ คำพูดในเอกสารบอกว่าเราพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าสงครามนิวเคลียร์ไม่สามารถมีผู้ใดชนะได้และไม่ควรถูกปลดปล่อยออกมาและเราขอร่วมยืนหยัดเพื่อความมั่นคงสำหรับทุกคนในชุมชนโลกเขากล่าวไว้แบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวันเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทั่วโลกกำลังเฝ้าจับตาดูอยู่ เนื่องจากว่ามันมีความเป็นไปได้ค่ะที่ปัญหาดังกล่าวอาจจะลุกลามบานปลายจนสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจโลกได้มาก อาจจะพอกันหรือมากกว่าสงครามในยูเครนเลย จีนในวันนี้นะคะ แม้ว่าจะมีศักยภาพทางการทหารเพียงพอ แต่จากท่าทีของสีจิ้นผิงเองแล้วก็ทางการจีนที่ออกมาบอกอยู่เสมอว่าต้องการผลักดันให้โลกนี้เจริญไปร่วมกัน ไม่ได้มีเป้าหมายจะครองโลก หรือเอะอะก็ทำสงคราม แต่ในเวลาเดียวกันค่ะ จีนก็พร้อมรบหากถูกรุกรานอธิปไตยเช่นกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน Lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย 1 กิโลกรัมครับ 2,099 บาท ซื้อ 2 กิโลกรัมนะครับลดทันที 100 บาทส่งฟรีกันไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียม เนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน 1 กิโลกรัม 1,299 บาท 2 กิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ 50 บาท ส่งฟรีไหมส่งฟรี ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับ อันนี้มาเลยครับ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ จากที่ไหน อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากอำเภอลับแล นี่เริ่มเลย 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับกลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆ รสชาติหวานมันนะครับ มาตรฐาน GI นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับ1ลูก 1.5 กิโลครับ 999 บาท 1,000 ทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อ 2 ลูกลดไปเลย 100 บาทครับ